อ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับพี่น้องโอ้ยฝีมือแม่มาสินครับพี่น้อง อ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับพี่น้องอ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับปื้ยสีเมืองน้ำครับพี่น้อง โอ้ ขมลำดีพี่น้องเลย มาครับพี่น้องครับอ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับพี่น้องโอ้ยฝีมือแม่มาสินครับพี่น้องโอ้ เฮ้ยหอมห่วยครับพี่น้อง สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คุณฮอดสู้ขุนทุกคนครับมาครับพี่น้องวันนี้ครับอ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับพี่น้องอ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับปื้ยมื้อเช้าแม่วันสินได้โตบักน้อยนึงพี่น้องครับ มาแซ่บๆครับแม่วันสินเป็นผู้หาบ่าวปืนผู้กินคือเก่าครับ ผักกับบ้านๆเฮาเลยพี่น้องครับนี่ฝีมือแม่วันสินคือเก่าครับบักแตงบักแตงแตงกำลังเงยงามครับอ่อมปอมแปมแปมคือเจ้าของครับพี่น้องเอ้ย บักทั่วครับลงยังลงเหลียอยู่พี่น้องครับตายพันนี่เหมือนครับหมูใหม่กำลังเป็นซ่อมดอกขึ้นมาครับ มาแซ่บๆมันครับมื้อนี้ หอมห่วยๆครับพี่น้อง อ่อมหนูใส่ผักแก่นขมอ่อนๆเสร็จแล้ว ผักเนี่ยพี่น้องเอ้ย มา ซีเมืองน้ำครับพี่น้อง โอ้ ขมลำดีพี่น้องเอ้ย ลมแห้งๆ ฮ้อนๆครับ โอ้ <coughs> ผักบานยังพี่น้อง เอาลมแห้งครับพี่น้อง มันเนี่ยผักกินขมมันอ่อนใช่หรอ อ้อมใส่หนู จัง โอ้ขมดีครับ ขมพอดีพอดีเลย มันพร้อมหนู ผักกินขมครับ กำลังงามครับพี่น้อง อ่อมสดน้ำครับ เมื่อวานเห็ดบวกน้ำกับว่าท่านพี่น้องเอ้ย เห็ดไปได้ก็ไปใส่บ้านนั้น ว่าเห็ดได้หาที่บ้านครับคำ แม่ตินไปใส่ล้อหน้าเหรอ ไปใส่ตอนคำ ข้าปลูกผักอยู่ เบี้ย ผักกาดครับ พ่อแปะ แล้วก็ต้มให้อีกก็ต้มเอาบ่ได้ปิดห้างพี่น้อง
มันก็น่าสิหาบ่ได้
บุกปลาคอนมากระแสไว้ว่าง
กูอ้อมหนูบ่ได้
แสบคนละอย่าง
ไอ้นั่นบอก
วันซ้อมผักแก่นขมกับพี่น้อง เกิดอยู่ขั้นแท้ ตัวนี้ครับพี่น้องดูแข็งจังหน่อย ว่านกับฝาเสียปั๊มครับพี่น้อง2 โลกว่า โอ้ยล่มไหม งาไม่กับขวดสังสีขวดข้าขวดข้าคือ สุดยอดเลยพี่น้อง มันยังอยู่ข้าง เดี๋ยวสินกินน้ำบ่ได้เด้อพี่น้อง พิษมาลูกอ่อน
ยังจะตั้งเป็นเรื่องเลย ได้เลยพี่น้อง กินของหวานได้ ไม่เหรอ แซ่บไหล กินหลายไหล ขอถูกความไม่กิน
เนี่ยผักมันพี่น้องเอ้ย
มาเฉยจ้ามั่งบอกกัน กินไม่น่ากินเลยนี่ก็เดี๋ยวหาแนวกิน
โอ้
พอหน่อยสองตัวอยู่นี่
เก็บขมมันอ่อนหน่อย จ้อง อ่อนซอดผักแก้นขมพี่น้องเอ้ยครับขมล้ำพอดี หายากเลยพี่น้องมันธรรมดาครับ กระดูกเงาหาง จังพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเนี่ย ร่วมอะไรยังมากเลย เว้ย หนูกำลังเริ่มมั่นครับ ลมแห้งครับ
<laughs>
โอ้น้ำขมลำเดียวพี่น้อง <coughs> โอ้ จัง เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่อย่าอื่นอย่าอายสู่ทุกคนครับ วันนี้ครับป้าพี่ป้าน้องครับวันนี้กินอาหารปลาหน่อยครับพี่น้อง อ่อมหนูใส่ผักแก่นขมครับพี่น้องมุ้ยจังครับพี่น้องเลยแซ่บ มันยากไม่ได้ครับต้องสัมผัสด้วยตนเองครับเอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขจะเก็บจะขายจะจนเด้อร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ พี่กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง